คตการ เหรียญวังหน้าพระยาเสือ ปี 21 พุทธคุณแคล้วคลาด เหรียญกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท สร้างปีพุทธศักราช 2521 หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อถิน วัดป่าเลไล หลวงพ่อสุด วัดกาหลง หลวงพ่อกี วัดหูช้าง ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสก กล่าวถึงกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาท หรือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท มีพระนามเดิมว่าบุญมา ประสูติเมื่อวันพฤหัสบดี เดือน 11 ขึ้น 1 ค่ำ ปีกุน จุลศักราช 1105 ตรงกับวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2286 พระราชบิดารับราชการในราชสำนักกรุงศรีอยุธยา หรือวัดสมอแคลง วัดราชาธิวาส หรือวัดสมอราย และวัดปทุมคงคา หรือวัดสำเพ็ง วัดในพื้นที่ฝั่งธนบุรี ได้แก่ วัดครุฑ วัดสุวรรณคีรี หรือวัดขี้เหล็ก ส่วนวัดในหัวเมือง เช่น วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งบูรพาภิมุข พระราชวังบวรสถานมงคล พระชนมายุได้ 60 พรรษา ทรงดำรงพระอิสริยยศกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เป็นเวลา 21 ปี และในปีพุทธศักราช 2521 ทางวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ได้จัดสร้างพระบวรอนุสาวรีย์ขึ้นบริเวณหน้าวัด เพราะวัดแห่งนี้สมเด็จวังหน้าพระยาเสือได้ทรงรับไว้ในพระบวรราชานุเคราะห์ ทรงทำนุบำรุงซ่อมแซม ก่อสร้างวัดแห่งนี้จนสิ้นสมัยของพระองค์ ในการสร้างพระบวรอนุสาวรีย์